เชษเชษ
พี่ค้ามา
เชษได้ยินเราเปล่า
ได้ยินได้ยิน
อายุเท่าไหร่นะเชษอะ
ก็บอก13นั่นแหละ
13นะ เราจำอายุเราได้ไหมว่าเราเท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกเชษไปแล้ว
นายลงเลยลง
ลงที่เดิมเชษเชษจำอายุเราได้ไหมเมื่อกี้เราบอกไปแล้ว
15
15นะเราจำชื่อเราได้หรือเปล่าเราชื่ออะไร
กล้วย
อ๋อโอเคมีอะไร เชษเรียกกล้วยเลยได้เลย
นายเราบ้าอีกแล้วนายนาย
เออไหนไหนบักอะไรเชษบักอะไร ไหน
มันเบิดแล้ว
เราบ้า
ก็ไม่ได้บักนี่
เมื่อกี้มันบ้ามันกี้มันบ้ามันบ้าไปไหนไม่รู้
เชษอย่าอ้างสิ ทำไมชอบอ้างจัง
ไม่อ้า
อ่างอบนวด
เราไปกล้วย
ชิป ป๊าบโอ้ยเดี๋ยวจะตาย พี่ต้องไปเดินตามเชษอย่ามาเดินตามหนู
อ๋อครับครับ เชษของครบแล้วบอกนะเชษเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกัน
อย่าเพิ่งเรายังไม่ครบเลย
เดี๋ยว
เราเพิ่งลงมา
แทนตัวเองว่าหนูยังไงเราเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอแทนหนูเหรอ
เลยสักกระบอก เปล่า
เรียกผมสิแทนผมผมยังไม่พร้อมครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปืนสักกระบอกเลยครับโอ้
อ่ะสไน เชษเห็นเชษบอกอยากได้สไนนี่ไง
I got supplies.
เนี่ยไหนโชว์ให้กล้วยดูหน่อยกล้วยอยากรู้ว่าเล่นสไนได้เปล่า
มามาเลยนะจะอันหัวโชว์
พี่
นะ
เตรียมไปชุบด้วยนะตอนในด่านเนี้ย
เร็วเชษเร็วเรา
นายนายนาย
อุ้ย
เชษเร็วเนี่ยเราอยู่เนี่ยเชษ
อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ย
เนี่ยอยู่บนเนี้ยเชษ
Watch out!
วิ่งวิ่งตามเรามาเชษ
ฉันอะไร
โอ้ยน้อง
นี่ไง สไนเชษเนี่ยอยู่ตรงระเบียงนะ
อะไร
I need a scope.
อยู่ตรงระเบียงโอเคโชคดีนะเดี๋ยวเราไปช่วยชบาก่อนนะ
อืมโอเค
เฮ้ยเชษมาแล้วเร็วสไนเชษ
เฮ้ยเฮ้ยนายนายนาย
เร็วลงมาลงมาลงมา
นี่เหรอผู้ชาย
เชษเอาเชษสไนไงโชว์หน่อย
ไหน
ข้างหลังเชษอะข้างหลังเชษอะ
โอ้ย
เชษ
ไม่เห็นนะ
ไหนบอกจะใช้สไนโชว์
โอเคนายต้องมีคนนายชุบตัวก่อน
ไหน
นายชุบตัวก่อนเร็ว
โอ้ใจเย็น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 
เร็วๆนายนายนาย
รู้แล้วรู้แล้วโหทำไมเชษใจร้อนจังเลยอะ
เราตายยังไง
ไม่ชุบหรอก
เราขอไปฟาร์มยาก่อน
ไม่ต้องห่วง ไหนไหนไหนนายบอกจะเอาสไนยิงไงเมื่อกี้เราเห็นนายโชว์ไปแล้วหนึ่งทีนะนายหมอบไปแล้ว
แป๊บนึงตอนนั้นยังไม่ถนัด
ข้ออ้างเยอะเหมือนเดิมนะ
แป๊บนึงนายเราขอฟาร์มยาก่อน
เฮ้ย
ตอนนี้เราจะตาย
ไม่เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนมาทางเรา
เราช่วยชบาก่อนเราช่วยชบาก่อน เราช่วยแฟนเราก่อน
เราขึ้นที่สูงก่อน
อ๋อได้ได้ได้
หาที่จังหวัด
ก็ได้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 ทฤษฎีเยอะเนาะดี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 
ไหนว่าบนไดเอานี่บนไดเจอเจอเจอนายนายนาย นายนาย
ทำไมนายตื่นเต้นจังเลยอ่ะเราเริ่มกลัวแล้วเนี่ย เชษอยู่ไหนเชษใช้สไนโชว์หน่อย
เฮ้ย นี่นี่นี่มัน เนี่ย
ไหน
อยู่ตรงต้นไม้ไหนไหนไหน
ไหน
เอาเล็งอยู่ ยังยัง
ไหนนายไหนไหนนาย
นั่นน่ะนายยิงไปแล้ว
นี่อยู่นี่นายสองคนน่ะเชษยิงเร็วทั้งสองคน
Watch out! Watch out!
ยิง
เรากำลังเล็ง
ยิงเร็วเร็วเราจะนอกเร็ว เร็ว เร็ว
นายเนี่ยไม่ออกมา
นายหันผิดทางอยู่ตรงเราเนี่ยเชษ เชษตรงนี้เชษหน้า เรา
Watch out!
นายนายขึ้นสวรรค์ไปก่อนเลย
เอ้าไหนบอกจะใช้สไนโชว์ไง
นายขึ้นสวรรค์ไปก่อนเลย เราหาจังเหมาะเล็งไม่ทันเลย
นายไม่ได้เก่งสไนจริงนี่นายหลอกเรานี่เชษ
แล้วเก่งจริงแต่ นายเป็นคนชุบยัง
เราชุบแฟนเราแล้วอ่ะแต่นายอ่ะ
แต่
ไม่เห็นนายจะช่วยเลยอ่ะ
เราขอปั๊ม
ตรงนี้เต็มเลยโอ้โหตีหนึ่งตีหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
นายนายนาย นายนายนาย
โอ้ โอ้กระสุนหมด เชษทำอะไรอะเชษ
เราก็หาคน
เชษเนี่ยตรงสโมกอะเชษ
Watch out!
แล้วแล้วแล้ว
ยิงเชษยิง ยิง
นายเราขอยิง โอ้นายเนี่ยเราทำไมโอ้
เดี๋ยวกล้วยไม่ได้ยิงเลยกล้วยบอกแต่ให้เชษยิงอย่างเดียวเลย
เราไป
ชบายิงชบายิงไปว่าชบานู่นอย่ามาว่าเรา
รัดอีกแล้วขอจะยิงเหรอ
ทำไมนายว่าแต่เรานายไม่ว่าผู้หญิงเลยอะ
นักว่าผู้หญิงเมื่อกี้รัดในนั่นตรงข้างต้นไม้ต้นใหญ่ด้วย
เดี๋ยวนายว่าแต่เรานายไม่ว่าผู้หญิงหมายความว่าไง
เราบอกว่าเราว่าผู้หญิงในตรง นายละใครรัดตรงไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้แหละ
เราไม่ได้อะไรเลยเรามาแค่นายยิงนายยังไม่รู้เลยศัตรูอยู่ไหนอะ
I need consumables.
เนี่ยไอ้ตาบาเนี่ยไอ้กางเกงในไอ้สีขาว
เฮ้ย อย่า เรียกผู้หญิงว่าไอครับไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี เรียกชบาอย่างเดียวอย่าเรียกไอไม่เอาไม่เอา
เออเธอ เธออย่าลักคิวเราเราเจอคนเดี๋ยวเราขอยิงก่อน
ได้ละ พี่พี่ พี่ดูนะ
โอ้โห เชษยิงแล้วเหรอ
นายกูสองคน
สองคน โอ้โหน้าบอกจะใช้สไนนี่นะเอาเชษเกิดอะไรขึ้นเชษเกิดอะไรขึ้น เชษบอกจะใช้สไนนะนี่มันปืนเคาะนะเชษ จะตายแล้วเชษ ไปแล้ว เชษอันนี้เชษอ้างอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะเชษบอกว่าเชษจะไปหาคนยิงนะ
ก็เราหาคนจริงๆแต่นี่มันมาแท็กซี่เราขอใช้เปิดรั้วได้ สไนยิงทีละเม็ดยิงทีละเม็ด
นายบอกว่านายจะใช้สไนยิงโชว์เราเราก็ให้นายโชว์เรานี่ไง
ก็เราใช้นั่นแล้วไงแต่เราใช้ไม่ได้มันมาลงสิ
โอ้ย ตอนนี้กล้วยปวดหัวมากเลยเชษรู้ไหมกล้วยปวดหัวมาก
เรา
ปวดหัวว่าแบบ
หัวแล้ว
ทำไมเชษทำไมเชษอ้างเยอะจังเลยทำไมเชษไม่บอกว่าอ๋อผมเล่นไม่ดีครับขอโทษไม่มีเลย
ตายยังไง
จะพาเธอไปห่างไกลอุ้ยเหรอ
มีสไนไหมนะ มี AW ด้วย
เออ AW นั่นแหละ
เอ๊ะ
AW หรือ
เราเล่นทันเชษแล้วกันนะ
ไม่ ยิงก่อนที่ใช้สไน
อะไรนะ
ใช้สไนยิงหัวให้เราโชว์หน่อย
ได้ได้ได้เรายิงแบบไม่ใส่สโคปให้ดูดีไหม
โอเคเราก็ไม่เคยใส่สโคปแล้วสไน
เรายิงแบบไม่ใส่สโคปให้ดู
เล่นนายตรงที่เราตายตรงนั้นแหละนั่นน่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตรงนั้นหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่4 คนเอง
นายมีเพื่อนตาก็ชวนเพื่อนมาเล่นดีได้ครบสี่คน
อ๋อไม่เป็นไรครับแค่3 คนก็ชนะแล้วไม่ต้องเอามาเพิ่มหรอก
แล้วโอเค
มีกล้วยอยู่ก็ชนะแล้ว
<laughs> กระเป๋าเป็ดน่ารักอะ
อืม
อืม อืม
กระเป๋าเป็ด
คิดอะไรกับเราปะเนี่ยมาชมเราเนี่ยอืม
เรา
<laughs> ป้าก็บอกว่ากระเป๋าเป็ดน่ารัก
โอ้แม่เจ้า
ได้ ตัวสไนสิ
ยิงแล้วไงเมื่อกี้ไงเห็นหรือยัง
ไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยไม่เห็นตัว
เอ้า นี่ไงกระพริบอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เห็นแล้วนะ
เมื่อกี้กล้วยยิงแล้วนี่ไง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เหลือสามคน
ใช่
ฝึกเยอะๆนะเช่จะได้เล่นเก่ง
เหลือสามคนได้
ๆเหลือคนเดียวแล้วเดี๋ยวให้ชบายิงแล้วกัน
เออ
พี่ไม่ยิงละ
มันคงอยู่พวกนั่นแหละในนั่น
ยืนคู่กันเดี๋ยวเหลือคนเดียวนะ
ในพวกบ้าน ไม่ใช่ไงเหลือคนเดียว
อ่ะจบละ
ชบายิง
จะ แป๊บเดียว หิวข้าวอ่ะ
อืม
พูด อันเนี้ย
นายเล็งเดี๋ยวยิงหัวไอ้ชมนี่ไก่
หืม
ไก่ไก่อีกไก่อีก
หมดแล้วพอแล้ว